ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีชายคนหนึ่งเนี่ย คือเสพยาบ้าแล้วก็เมาคุ้มคลั่งอาละวาดนะครับไปทุบทำลายศาลที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือสุดท้ายทางเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องไปช่วยกันจับชายคนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์นี้หน่อย
ไม่นอนห่มห้างเหรอครับ อะไรนะ นอนไฟห้างด้วย ไอ้นี่ไอ้เลเซอร์ไอ้เลเซอร์ไปดิไอ้เลเซอร์ไปดิเปิดเลยเปิดเลยดิเปิดเลยกล้องเปิดสิ ยอมนะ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 ยอมไป ยอมนะยอมนะ เอาไว้พอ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 ไว้พอแล้วพอแล้วเอา เทนเซอร์พอเทนเซอร์พอไม่ต้องเทนเซอร์แล้ว เทนเซอร์พอแจมือแจมือ ติดต้องกินยารักษา จับยกขา
นี่เป็นภาพที่ทางตำรวจสภ.ศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับได้เข้าไปควบคุมตัวชายคนหนึ่งซึ่งมีอาการคุ้มคลั่ง แล้วก็มีการไปทุบทำลายทรัพย์สินชาวบ้านรวมไปถึงศาลประจำหมู่บ้านด้วยนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการใช้ยุทธวิธีในการควบคุมตัว ที่เกิดเหตุครับมีศาลประจำหมู่บ้านอยู่ใกล้กับต้นมะขามยักษ์ถูกทุบทำลายเสียหายส่วนผู้ก่อเหตุซ่อนตัวอยู่ในบ้านเจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังปิดล้อมรอบบ้านแต่ก่อนเจ้าหน้าที่จะปฏิบัติการทางญาติผู้ก่อเหตุก็ได้ช่วยกันนะครับหามร่างผู้สูงอายุซึ่งเป็นผู้ป่วยพิการติดเตียงออกจากห้องซึ่งอยู่ติดกันไปไว้บ้านญาติที่ห่างกันไปประมาณ80 เมตร จากนั้นก็มีการตะโกนเรียกเกลี้ยกล่อมให้ผู้ก่อเหตุก็คือนายศักดิ์สิทธิ์หรือนายสิทธิ์ผิวแดงอายุ 45 ปีเนี่ยออกมาจากบ้านนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ผลีผลามเข้าไปนะเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยมีอาวุธก็คือมีขวานแล้วก็มีค้อนด้วย ในจังหวะที่ นายศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเดินไปนอนห่มผ้านวมแล้วก็เปิดพัดลมเป่าตัวเองอยู่นั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยกรูเข้าไปชาร์จจับกลุ่มตัวนะครับซึ่งตอนที่เข้าไปจับได้เนี่ยเจ้าตัวนุ่งผ้าขนหนูผืนเดียวนะครับเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า ให้ใส่เสื้อผ้าก่อนนะเดี๋ยวลองดู ช่วงนี้นะครับแล้วก็มีคุณแม่ของนายศักดิ์สิทธิ์นะฮะชื่อว่านางสุทินเนี่ยยอมรับบอกว่าลูกชายนั้นติดยาเสพยาเสพติดมานานแล้วนะครับวันละหลายเม็ดด้วยยาบ้าเนี่ย เคยพาไปบำบัดรักษาแล้วก็ไม่หายครับ
เสพไม่เสพเหมือนกันบ้าถ้าพูดแพร่มแพร่มทั้งคืนทั้งวันอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ไปตามเรื่องของเขาอะเนี่ย
ครับ
พูดอะไรต่ออะไรเราก็ฟังเขาไม่ออก
ครับ
เมื่อ2-3 วันเขาว่าไปขับพระที่วัด
ครับ
แล้วก็พอมาเมื่อเช้ามืดก็มามาทุบเคร่งเคร่งอยู่นี้เมื่อเช้ามืดแน่นาตี
ครับ
5 ครึ่ง ก็ไอ้ล้านชายบอกป้าทินพี่สิทุบชาติหมดแล้วอ่ะก็พอทุบเสร็จยังไม่เยอะเท่านี้ดอกก็ไปทางวัดก็ไปโถละครั้งนู้นปังปังปังเมื่อเช้า
ก็ต้องนำตัวไปบำบัดนะครับเรื่องของยาเสพติด ตอนนี้ก็เรียกว่า ยานรกเนี่ยเกลื่อนเมืองจริงๆคุณผู้ชมฮะ ข่าวทำนองนี้มีทุกวันวันละหลายข่าวนะครับมีทั้งคลั่งทำลายทรัพย์สินทุบบ้านเผาบ้านเผารถจักรยานยนต์ ไปถือมีดถือขวานเนี่ยแกว่งอยู่ทั่วหมู่บ้านเนี่ยให้คนอื่นเกิดความหวาดกลัวนะครับ แล้วก็มีกรณีที่ถึงขั้นฆ่ากันตายก็มีนะครับฆ่าคนอื่นเสียชีวิตยานรกเกลื่อนเมืองนะอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจัดการให้มันจริงจังกว่านี้หน่อยนะครับ